สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนตุลาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก็ฝากนิดนึงสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำส่วนตัวมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันนะครับว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณกันบ้างก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่10เหรียญเลยนะครับไพ่10เหรียญขึ้นมาแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงที่ยังจะกลับมาเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ความรักความสัมพันธ์ที่มีความ success ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกับความหวังสิ่งต่างๆที่เติมเต็มกันและกัน10เหรียญในตามหน้าไพ่เนี่ยนะครับมัน คือเราถ้าเราดูเราจะเห็นเหรียญที่เรียงกันเป็นต้นไม้แห่งชีวิตตรงนี้และก็มีปู่ย่าตายายมี พ่อมีแม่แล้วก็มี ลูกๆนะครับมีหลานๆมันแปลว่าตัวเราเองมีโอกาสที่ยังจะมีความรักความสุขที่เติมเต็มกันและกันได้ดีมากขึ้นนะครับจะเป็นลักษณะของฐานะครอบครัวหรือฐานะของความรักความสัมพันธ์ที่เรากับเขามีต่อกันเขาอาจจะยังเห็นคุณเป็นคนในครอบครัวถ้าคุณเป็นคนที่แต่งงานกันแล้วหรือถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนกันที่อาจจะยังไม่ได้แต่งงานกันมันหมายถึงว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดีกับตัวคุณอยู่ยังมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่ายังมี ทัศนคติมุมมองสิ่งต่างๆที่ยังมองคุณไปในทิศทางที่ยังเป็น positive หรือเป็นในทางที่เขายังรักและยังมีความรู้สึกที่ยังต้องการคุณอยู่ถึงแม้ตัวคุณเองนะครับอาจจะยังมีความรู้สึกที่ยังดูไม่ค่อยชัดเจนในบางครั้งหรืออาจจะมีความรู้สึกที่ยังผิดหวังและเสียใจในบางอย่างที่เขาอาจจะยังไม่ได้เติมเต็มในสิ่งที่คุณต้องการโดย 100% แต่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมา10เหรียญยังไงความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีโอกาสที่จะไปถึงณจุดเป้าหมายความสำเร็จกับในเรื่องของมุมมองทัศนคติสิ่งต่างๆที่เราอยากจะเป็นอยากจะมีอยากจะได้กับในเรื่องของ commitment หรือเรื่องของงาน สิ่งต่างๆที่เราต้องการกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับมันยังมีโอกาสค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรเลยเพียงแต่เราจะต้องพยายามเปิดใจยอมรับนะครับกับบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะต้องพยายามให้เวลานิดหนึ่งเนาะแล้วก็พยายามที่ยังเปิดรับเปิดกว้างกับในเรื่องของการที่เรายังเปิดโอกาสให้เขายังมาเรียนรู้ยังมาพัฒนาหรือยังสามารถที่จะง้อคืนดีกับคุณได้3เหรียญมามันแปลว่าเรายังมีโอกาสดีๆที่เรายังให้โอกาสกับเขาได้เขายังมีโอกาสที่ยังจะอาจจะดูแบบขอร้องหรืออาจจะเหมือนมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ในการที่อยากจะปรับและเคลียร์ความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนมากกว่านี้ตามในสิ่งที่คุณต้องการก็ได้เช่นกันมีไพ่คิงถือดาบมาแปลว่าถ้าคุณยังอ่อนข้อให้กับเขาได้เขาก็มีโอกาสที่ยังจะ เคลียร์ความสัมพันธ์นะครับให้มันชัดเจนมากกว่านี้ได้คิงถือดาบเกิดขึ้นคิงถือดาบเนี่ยแปลว่าคุณสามารถที่จะค่อยๆปรับและเคลียร์ความเข้าใจกันปรับความเข้าใจกันเคลียร์ในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งที่เรากำลังติดค้างในใจที่เขาอาจจะยังดูไม่สม่ำเสมอยังดูมี something wrong หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดู ไม่สบอารมณ์กับตัวเราและยังมีความรู้สึกที่เรายังไม่สามารถที่จะแบบ commitment กับเขาได้ 100% อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะมันยังมีอะไรที่ยังคลุมเครือกันเนี่ยบอกเลยว่าคิงถือดาบมามีโอกาสที่เราจะสามารถที่จะเคลียร์ ปัญหาสิ่งต่างๆได้เนาะ ไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าแต่เราอาจจะต้องแบบให้โอกาสอย่างที่บอกไปเนาะว่าเรายังเปิดรับอยู่เรายังให้โอกาสกับการที่เขาจะต้องเข้ามาเคลียร์กับเราหรือเราอาจจะต้องให้เวลากับการที่เราต้องอดทนนะครับรอคอยแล้วก็พยายามเติมเต็มความรู้สึกความหวังให้กับตัวเองแล้วก็ส่งผ่านพลังงานกับ พลังงานที่มันเป็น positive ให้กับตัวเขาอะไรแบบนี้มันจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขายังรักเขายังแคร์เขายังมีความรู้สึกว่าคุณก็แคร์เขาอยู่แบบนั้นเป็นต้นอ่ะมันเหมือนกับเรายังให้ความรู้สึกที่มันเป็น positive กับเขา มันก็จะทำให้เขามีความรู้สึกมั่นใจและเอ็นเอียงมาทางเรามากกว่าเดิมถูกไหมครับเพราะว่า2ไม้มันก็คือการอดทนการรอคอยกับสิ่งที่เรากำลังรอคอยอยู่ส่วนไพ่3ไม้มันคือการเติมเต็มพลังงานกับในเรื่องของ relationship ครั้งนี้เพื่อที่เราจะได้ในเรื่องของพลังงานกับการเติมเต็มเพื่อให้เขามีความรู้สึกที่ดีและเขาจะส่งผ่านพลังงานที่ดีนั้นกลับคืนมาหาเราอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ความหวังสิ่งต่างๆของเรานั้นไปในทิศทางที่ลงตัวกันได้แบบนี้นะครับดังนั้นบอกเลยว่า3ไม้นะครับกับ2ไม้มามันยังจะทำให้ตัวเราอ่ะค่อนข้างดูมีโอกาสดีๆที่อาจจะต้องแบบมองการไกลนะครับในระยะรองเทอมไปอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วเราจะเห็นแสงสว่างเนี่ยเห็นไหมครับมีดวงตะวันเนี่ยกำลังขึ้นมาเนี่ยมันแปลว่าเรากำลังจะมีแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวเรานั้นมีความสุขที่ดีในอนาคตข้างหน้าคุณไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสมากในเรื่องของ The High Priestess นะครับแล้วก็เรื่องของ3ดาบนะบางอย่างเนี่ยปัญหาความรักอะความไม่ชัดเจนมันมีอยู่ตลอดเวลาทุกที่ทุกคนทุกเวลานะครับถึงแม้เขาจะเป็นคู่ของเราก็จริงแต่ทุกคนมันย่อมมีนะครับมันย่อมมี อะไรที่มันดูไม่ชัดเจนแต่สิ่งที่ควรทำคืออะไรครับ การคุยการปรับหรือการที่จะอาจจะต้องแบบยอมรับแล้ว คือคำว่ายอมรับไม่ใช่ยอมรับว่ายอมให้เขามีคนอื่นนะครับไม่ใช่แบบนั้นแต่หมายความว่ายอมรับว่า ปัญหามันเกิดขึ้น เรานะครับทำได้คือวิธีแก้ถูกไหมครับวิธีแก้ปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านั้นถ้าคุณรักเขามากพอเรานะครับก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันนะครับแต่ถ้าเราคิดว่ามันไปต่อกันไม่ได้จริงๆนะครับถ้ามันไม่ใช่ครั้งแรกมันจะเป็นครั้งที่2ครั้งที่3ใดๆอันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ที่เราจะเลือกในการตัดสินใจที่คุณจะรอหรือไม่รอก็ได้นะครับอันนี้ไพ่ไม่ได้เลือกทางให้คุณขนาดนั้นแค่บอกว่าถ้าคุณเลือกคุณก็ยังจะสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาได้แต่ถ้าคุณยังจมอยู่กับปัญหาเหล่านั้นน่ะมันก็อาจจะทำให้เราไม่สามารถ move on ได้มันอาจจะทำให้เราค่อนข้างดูเจ็บปวดนะครับดูปวดร้าวกับความสัมพันธ์อยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้อยากจะไปก็ยังไปไม่ได้นะครับอยากจะถอยหลังก็ถอยหลังไม่อยู่นะครับมันทำให้เรารู้สึกกระอักกระอ่วนใจเพราะเรามีความรู้สึกทั้งผิดหวังทั้งมีความรู้สึกที่มันไม่ชัดเจนทั้งมีความรู้สึกที่เรายัง จมอยู่กับความรู้สึกใดๆที่อาจจะยังมองไม่เห็นหนทางเขาอาจจะแบบ พยายาม ทำอะไรแล้วมันดูกึ่งกลางๆมันทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนเนาะอะไรประมาณนี้ก็อยากจะบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้กำลังจะเคลียร์แล้วนะครับเพียงแต่อาจจะต้องพยายาม move on กับความรู้สึกของเราก่อนเพื่อให้ทุกอย่างนั้นมันไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือสามารถที่จะปรับในเรื่องของมุมมองทัศนคติถ้าเราเอาจริงเอาจังกับในเรื่องของการที่เราจะต้องปรับต้องเคลียร์กันจริงๆเนี่ยคำว่าจริงจังในที่เนี้ยแปลว่าเราต้องมาคุยกันแบบเป็นเหตุเป็นผลน่ะไม่ใช่แบบเหมือนใช้อารมณ์ต่อกันแล้วก็ฟาดฟันกันไม่ใช่แบบนั้นนะครับหมายถึงเราก็ต้องพยายามที่จะต้องมีสติกับการที่จะต้องรับมือกับปัญหา ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นราชินีถือเหรียญมาเราต้องนิ่งเราต้องสงบเราต้องพยายามที่จะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเราก็ต้องพยายามควบคุมในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคู่ครองนะครับให้มันไปในทิศทางเดียวกันให้ได้ถ้าเรายังอยากมีเขาในชีวิตยกเว้นแต่คุณจะตัดแล้วจบไปเลยอันนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเรายังอยากมีเขาเนี่ยยังไงถ้าเราสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์เราต้องควบคุมใจเราก่อนนะครับเราไม่สามารถควบคุมเขาได้ 100% แต่เราควบคุมตัวเองได้ดังนั้นเนี่ยเราพยายามควบคุมตัวเองแล้วพยายามอดทนนะครับอดกลั้นคำว่าอดทนอดกลั้นมันมีขีดจำกัดผมไม่ได้บอกว่าให้คุณอดทนหรืออดกลั้นแบบไม่มีขีดจำกัดนะผมบอกให้คุณอดทนอดกลั้นก็จริงแต่อดทนในลักษณะที่ว่ามันมีขีดจำกัดมันมีลิมิตนั่นแหละแต่เราอาจจะต้องให้เวลานะครับกับในเรื่องของการที่เรากับเขาจะต้องค่อยๆฟื้นฟูกับในเรื่องของสถานการณ์นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ บางที เขาเรียกว่า บางทีน้ำมันเชี่ยวเราอย่าเอาเรือขวางเพราะอะไรครับถ้าแบบสึนามิมาคุณเอาเรือขวางคุณก็ไปตามน้ำอย่างเดียวเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยคือก็อยากจะบอกว่าถ้าเราพยายามใช้สติกับการดำเนินชีวิตกับในเรื่องของการค่อยๆปรับค่อยๆเคลียร์บอกแล้วว่าเราสามารถที่จะเคลียร์ความสัมพันธ์ได้ถ้าคิงถือดาบมายังไงมันก็เคลียร์ได้อะไรที่มันไม่ชัดเจนอะไรที่มันผิดหวังเนี่ยคุณจะสามารถเคลียร์แล้วก็ลงตัวได้กับในเรื่องของความสัมพันธ์และ relationship ครั้งนี้แน่นอนนะครับแล้วก็จะค่อยๆแบบเหมือนเห็นทางออกที่ดีกว่าแล้วก็พยายามมีการแบบมองการไกลในระยะ long term ไปอีกสักหน่อยหนึ่งพยายามพัฒนาเติบโตนะครับกับในเรื่องของความรู้สึก กับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากขึ้นกว่านี้มีไพ่คิงถือไม้มาคิงถือไม้เนี่ยแปลว่าตัวเราเองอาจจะต้องพยายาม มีพลังงานมี energy กับการที่เราจะต้องแบบไปข้างหน้านะครับโดยการที่เราจะต้องไม่ถอยหลังหรือไม่คิดถึงเรื่องอดีตจนเกินไปเราควรที่จะต้องพยายามใส่ใจ take care ดูแลกันและกันนะครับอันนี้วงเล็บนะครับเดี๋ยวหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าให้ไปทำดีกับคนที่เขาไม่ดีกับเรา การที่ผมว่าใส่ใจ take care ดูแลกับเขาหมายความว่า เราต้องประเมินแล้วว่า สิ่งที่เราทำอ่ะ มันต้องถูกคนถูกที่ถูกเวลาด้วยนะไม่ใช่ว่าให้ทำทุกคนนะครับหมายถึงว่าถ้าเราอ่ะทำแล้วอ่ะนะครับมันมีสิ่งที่มันเป็นในทิศทางที่ดีคุณทำต่อแต่ถ้าคุณทำไปแล้วมันไม่ดีคุณก็ตัดคุณก็ คัดคุณก็จบได้มันไม่มีอะไรเสียหายมากเกินกว่าสิ่งที่เรารู้จักที่จะ พอนะครับหรือรู้จักที่จะต้องหยุดมันถูกไหมครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยถ้ามันใช่อ่ะมันไปต่อได้ไงแต่ถ้ามันไม่ใช่คุณก็แค่หยุดแล้วคุณก็แค่ถอยออกมานั่นมันก็จบแล้วถ้าเราไม่เอาอารมณ์ไปเป็นที่ตั้งทุกอย่างมันไม่ได้ยากแต่ถ้าเราเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับทุกอย่างมันจะยากไปหมดทุกขั้นตอนนะครับแค่เราอ้าปากมันก็มีปัญหาแล้วดังนั้นเนี่ยเราพยายามนิ่งก่อนนะครับสงบใจเหมือนราชินีถือเหรียญให้ได้นะครับราชินีถือเหรียญคือผู้ที่อดทนอดกลั้นนะครับขันติบารมีนะในเรื่องของความรู้สึกคำว่าอดทนอดกลั้นไม่ใช่แปลว่าเราต้องทิ้งความรู้สึกของตัวเองแต่แปลว่าต้องรู้จักว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดเขาอ่ะมีอารมณ์ที่มีความรู้สึกที่แบบพูดกับเราด้วยความแบบฉุนเฉียวพูดกับเราด้วยอารมณ์ด้วยแบบกระแทกแดกดันใดๆอะไรแบบนี้อันนี้มันไม่ควรที่เราจะต้องเข้าไป just หรือไปพูดกับเขาแล้วถูกไหมครับเราควรที่ต้องถอยห่างออกมานะเพราะว่าอะไรเพราะถ้าพูดไปยังไงมันก็จบด้วยอารมณ์นะครับการจบด้วยอารมณ์ก็คือแตกหักกันถูกไหมแต่ถ้าเราไม่อยากแตกหักเราก็อยากมีความรู้สึกดีๆหรือยังมีอะไรที่มันยังแบบ ยังพอที่จะแบบคืนดีกันได้หรือเรายังมีโอกาสที่เรายังรักเขาอยู่เราก็ต้องให้โอกาสเขาแต่ถ้าเราให้โอกาสซ้ำโอกาสแล้วโอกาสอีกโอกาสนั้นมันไม่มีประโยชน์สำหรับเขาก็หยุดแค่นี้ดีกว่านะครับดังนั้นน่ะเราก็ต้องมองการไกลก็ต้องแบบพยายามดูด้วยนะครับว่าสิ่งที่เราทำน่ะมันถูกที่ถูกคนถูกเวลาหรือเปล่านะครับนะไม่ใช่ว่าแบบทุกคนจะได้แบบสิ่งที่พูดไปทั้งหมดดังนั้นน่ะยังไงซะถ้าเราพยายามอดทนได้นะครับทุกอย่างอ่ะกับความสัมพันธ์มันจะไปในทิศทางที่เป็น positive และมีโอกาสที่จะเติบโตและพัฒนายั่งยืนถึง10เหรียญแล้วก็3ถ้วยมันก็คือมีความสุขความสมหวังที่เขาจะเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเรามากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกที่ดีกับเขาทำให้เขามีความรู้สึกที่อยากจะมี passion กับเราและให้ commitment กับเราอีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ